สวัสดีทุกคนครับผม วันนี้เรามาไถนาครับผม จะปลูกถั่วเขียว เอาใครมานี่ <laughs> โอ้ สวัสดีครับผม ไปไหน โอ้มาถึงที่เลยครับผมนี่ <laughs> เอา เอาจอดตรงนี้บ่ เฮ้
ได้ครับ
ว่าจะปลูกถั่วเขียว ปลูกถั่วเขียวก็ต้องไถดินเปียกๆกันแหละ
ขายติดต่อกัน
ครับ นี่ไปไหนนี่
มาเยี่ยม
มาเยี่ยมบ่จะให้ออกใหม่เหรอ
ได้ก็ดีแล้ว
เหรอ
เอาเอาอีกคันหนึ่งไหม
เอา เอ็ม หกสอง เอาจัดการเลย
จัดการ งานสุดโทรสุดตาสัน
เดี๋ยวช่างศูนย์คูโบต้า สิริพงษ์ แมชินเนอรี่ โอ้วันนี้มาเยี่ยมถึงทุ่งเลยผมนะ โอ้ทีมงานนี้สุดยอดเลย มายึดรถหรือเปล่านะ <laughs> ไม่ได้นะรถเสร็จข้างงวดไปแล้ว เดี๋ยวครับ เดี๋ยวไถเสร็จเราก็จะ เตรียมดินครับผมปลูกถั่วเขียวครับ ได้ถั่วเขียวจากยิปป๊อป ยิปป๊อปกับผู้ใหญ่เมียมาฝาก เอามาให้อยู่สองถุง ถุงปุ๋ยนะครับ เดี๋ยวก็จะหว่าน ถั่วเขียว โอ้ช่างมาแค่มาถ่ายรูปรถไถเฉยนี่ แวะมากิน <laughs> ต้มไก่
ว่าถ่ายรูปได้เหรอ
<laughs> โอ้อา อยากจะถ่ายรูปเสียนุ้ยรถไถโอ้ รถไถจะได้คันคันใหญ่แล้วเนี่ยเอา เอา ตรวจเช็ค
ได้ส่วนลด
พอได้ไหมสี่แสนห้าเนี่ยคันเนี้ย <laughs> ไม่ถ้าราคาถ้าราคาเอาไปเทิร์น คันใหม่เนี่ยเขาประเมินให้อยู่ประมาณนี้แหละ
น่าจะแถวๆนี้นะครับ
สี่แสนห้าครับผม รถไถ
ประมาณนี้
L ห้าศูนย์หนึ่งแปด
แต่ชั่วโมงสูงกันดิ
อ่าอันนี้มันกี่ชั่วโมงสามพัน
สามพันกว่าแล้วดิครับ
อืมชั่วโมงบินสูงนะ
ครับ
อืม ไม่ขายแล้วไม่เทิร์นแล้วเดี๋ยวค่อยเอาใหม่ ถ้าอยากได้เนาะ
เอาไม่อีกคันหนึ่งไปเลย
เอาไว้ใช้งานเทิร์นโอ้รถเสร็จงวดนี้เป็นล้านนะ ล้านกว่านะเนาะ
ล้านกว่า ล้านกว่าล้านหน่อย
ล้านกว่า เพิ่งเสร็จงวดไปนี่พอตีราคาเทิร์นเนี่ย ราคาขายก็ราคาประมาณนี้เองเนาะ ราคาขายเห็นในกลุ่มอ่ะ สี่แสนกว่า
ประมาณประมาณสี่แสน
ครับ
แต่ถ้า เออ แล้วแต่คุยกันได้อะ
อืม
แต่ถ้าห้าคงไม่ได้หรอก
ห้าก็สูงไปเนาะ
สูงเกิน
อืม ไว้เอาไว้ใช้งานนี่แหละอยากได้ก็ค่อยซื้อใหม่
ครับ
ใช่ไหมพี่
ครับ
เสียดายเนาะถ้าขายอ่ะ
เราเอามาแต่งใหม่ก็เหมือนเดิมแล้ว
เออ รถยังแรงอยู่เลยเนี่ย ไถ กำลังเนี่ยโอ้โห มิดมิดเข็มอ่ะรอบอ่ะ
แต่งมาแล้วบ่
แต่งเรียบร้อย ไถดีไถดีปั่นดี อ่ะเรียบร้อยยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
อ่ะเรียบร้อยแล้วครับผมอ่ะ
เดี๋ยวให้ลงชื่อให้ให้หน่อย
โอ้ดีใจมากเลยเนี่ยทีมงานจาก คูโบต้า มาเยี่ยมถึงทุ่งเลยมา คูโบต้าเขาบริการดีแบบนี้เลยใช่ไหม
ครับผม
โอ้เรียกว่าถึงไหนถึงกันเลย
เมื่อวันก่อนก็ ไปเปลี่ยนแทร็กในทุ่งนามาแล้ว
<laughs>
<laughs> แทร็กขาดในทุ่งนา
โอ้นี่ทุกคนนะ
ไปเล่นมาแล้ว
นี่แหละคูโบต้าเนี่ยเขาดีอย่างนี้แหละครับเรื่องของการ service นะ ดูแล นี่ก็ทางสิริพงษ์นี่เขาก็ดูแลในลูกค้าในบุรีรัมย์เนี่ยก็ดูแล นะ ก็ซื้อค่ายไหนซื้อ ตรงไหนเขาก็ดูแล ตรงนั้นใช่ไหม ใช่ไหม
ครับ
เออ ซื้อในเครือไหนเขาก็ดูแลทุกทุกสาขานะครับผม ที่จำหน่ายรถแทรกเตอร์นะครับ เราใกล้สาขานี้ก็เรียกใช้กันนะครับ โอเค ลาท่านผู้ชมไปก่อนครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ